แยกชะอำ ปลายทางหัวหิน
นี่ไงเราไปขึ้นรถกันเลยไป
ขับรถ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีขนส่งของสมบัติทัวร์นะคะ ที่หัวหิน นี่อันนี้เช่ารถมอเตอร์ไซค์วันละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ให้ก้อยขับไปก่อน เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินแล้วก็เอาของไปเก็บที่พัก เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ
หมูปิ้งกับผลไม้
อะไรเอ่ย เพื่อนคะตอนนี้เราก็เอาของไปฝากไว้ที่บ้านพักแล้วนะคะ แล้วก็ออกมากินข้าว อยู่ร้านตามสั่งก็ใกล้ๆค่ะไม่ไกลกัน เดี๋ยวไปที่ปราณบุรีนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปราณบุรีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจอดรถเอาไว้นี่เป็นที่จอดรถนี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันหัวเป็นกระเทิงมาก อุ้ยดูดิโหสุดยอดเลย ก็ขับแรงไปอ่ะพี่ว่า ต้องเขียหน้าพี่สั่นปากพี่บึนเลย เอาอย่างงี้ อย่างงี้ดีไง
เออ
โอ้ยเธอเธอก็บูลลี่พี่อีกอ่ะ
โกนแล้วใส่ผมปลอม ถือว่าคอกัน
โอเคไหม
ก็คือมันสางไม่ได้อะหัว
เออไม่ได้หรอกสภาพนี้จะได้ด้วยอ่ะโอเคขอบคุณค่ะสวยไหม
ก็เลย เออไป
<laughs> วิค่อยออกแบบให้
ตรงนี้
ฮะ อะไร
ไปไหน
ก็ ใช่เหรอวิสติ๊กเกอร์พี่สีชมพู ไหนตรงจุดเริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวนี่ไงลานจอดรถแล้วก็วนรอบนึงแล้วก็ไปทุ่งโปรงทองไปดิไป
ยาวแค่ไหนวะ
กิโลเดียวไป
โลเดียว
อืม
รู้ได้ไง
เดากะกะเอาอันนั้นมันร้อยเมตรรอบนี้มันก็แค่ไม่เกินโลเดียวไป นั่นนั่นเพื่อนปูเต็มเลย
เดี๋ยวมันปีกทับทิม
เออนั่นเต็มเลยนั่นปูเต็มเลยค่ะปูค่ะเยอะมาก นู่นนู่นมันจะเป็นสีเขียวๆนั่นนั่นนั่นปูปูตอนนี้เราก็เดินอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะที่เราจะไปที่ทุ่งโปร่งทองเส้นทางเนี่ยความยาวน่าจะอยู่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะคะหรือจากที่ดูป้ายแผนที่อันนั้นเนาะดูพี่ก้อยอันนี้พี่ก้อยทำผมนี้ให้นะคะมัด เพราะว่าผมมันยาวขึ้นแล้วนั่งมอไซค์มันกระเซาะกระเซิงก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะคะในนี้นะคะมันก็จะมีปูเยอะมากเป็นปูสีแบบม่วงๆเหลือบๆแดงๆเขียวๆอะค่ะยังไม่เจอปลานะไม่เจอปลาตีนอะไรอย่างงี้นะจะเป็นนก แล้วก็หอยอะไรพวกเนี้ยเรียงแล้วตอนที่เดินเนี้ยเย็นนะไม่ร้อนอากาศร่มรื่นมากแบบถ้าให้นอนอยู่ที่นี่ได้อะแบบผูกเปลนอนอะไรเงี้ยแจ๋วเลยลมมันพัดด้วยก็จะมีต้นโปรงเยอะเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้นโปรงมันจะคล้ายๆพวกต้นโกงกางอะไรเงี้ยนะคะมีโปรงแดงโปรงขาวว่าน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันก็คือเป็นไม้ที่รากลอยขึ้นมาแบบนี้อันนั้นคือรากเรียกว่ารากอากาศแทงขึ้นมาจากดินเลยแล้วก็ตรงตรงดินที่มันแห้งๆก็จะมีมอสขึ้นส่วนอันนี้ก็คือฝักของมันนะคะฝักที่มันจะแหลมๆแล้วมันก็จะตกลงดินแล้วที่มันจะงอกเป็นต้นเล็กๆเนี่ยนะคะนี่งอกเป็นต้นเล็กๆเต็มเลยจะเห็นว่ามีต้นเล็กๆขึ้นแทรกอยู่ตามเนี้ยเต็มไปหมดเตรียมที่จะขึ้นมาเหมือนกันก็จะเห็นว่าเวลาเขาทำทางเดินอ่ะเขาจะเว้นช่องไว้ให้ต้นไม้นี่เขาจะไม่ตัดเออดีมากเลย ฟังเสียงนกดิ เราเสียงนก เดี๋ยวเราจะไปต่อที่อุทยานราชภัฏ ที่ทุกคนต้องไปนะเข้ามาที่นี่ ไปเอารถ เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
อ้วน
โดนเตะ
หนัก หนักมากพี่ทำก่อนโครงการมันจะได้
พี่ไม่ได้ทำมันมันเป็นเอง มันเป็นของมันเองเนี่ยค่ะลอง ถ่ายรูปกัน อุ้ยเขาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยค่ะเพื่อนค่ะนู่นเห็นหรือเปล่านู่นค่ะเพื่อนเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยค่ะ สวยอ่ะสวยเลยตรงนั้นเลย ถ่ายรูปให้พี่ก้อยก่อน ไปรักได้แล้วไปเร็ว ไปเร็ว ของไว้นะ ไปเร็ว นี่ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ ต้องไปอีกไกลเลย เหมือนอยู่ใต้ทรายเลยอะค่ะ ไม่กลัวด้วยจ้า ตอนนี้นะคะเราอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเย็นกินแถวๆนี้กันนะคะตรงนี้มองเห็นตลาดอยู่ตรงนู้นด้วยตลาดอยู่ตรงสะพานปลา กินข้าวกันแทน ไข่หมึกไงเอากล้วยปิ้งสองไม้ดิ ยำมะม่วง อ๋อนั่งตรงไหนก็ได้เหรอเอาเปล่า อันนี้ยำไข่ปลาเรียวเซียวกับ แซลมอนไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าจะลองมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ ลองไหมไม่เอาอ่ะ มันมันมัน มันมันหนึบหนึบเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะไม่เหมือนอะไรเลยอ่ะ พอได้อยู่แต่น้ำยำน้ำยำหวานมากหลังจากกินยำไปแล้วสามจานก็ลองกินที่เขาตัดมาให้ปะลองเด็ดให้พี่อันหนึ่ง
อะไรปะ
อืม แป้งมันกรอบเหมือนแป้งไอ้เนี่ย
ไปเร็ว
แป้งห่อปอเปี๊ยะเลย
เละเทะ
สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าหกโมงแล้วนะคะพี่ก้อยเขาอยากมาดูพระอาทิตย์แล้วเลย ตื่นตามมาอีกทีนึง แล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่อยู่ก่อนถึงหาดหัวหินนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ขึ้น สวยอยู่นะ เพื่อนคะเดี๋ยวตัวนี้เราไปหาดหัวหินกันค่ะเดี๋ยวให้ก้อยขี่มอเตอร์ไซค์พาไปอีกนิดนึงแถวแถวแถวข้างหลังไม่ไกลจากที่พัก อุ้ย
สงสารอ่ะ
แมงกะเธอนู่นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าน่ะ
เพียบเลย
เธอแต่ว่าอันนี้มันเป็นหลุมไปแล้วอะ นี่แมงกะพรุน นี่นี่นี่
กุญแจห้องเธออยู่ชั้นไหน
ดึบดึบนะปุดปุดอะปูลมหรือเปล่าไม่รู้ไม่เหมือนมีปูเลยค่ะ จริงป่ะ พี่อยากเห็นน่ะใช่ป่ะโอ้ยโอ้ยใช่จริงๆด้วยเธอเธอสองตัวโอ้ยวิหางมันยาวด้วยค่ะอุ้ยเนี่ย
เต็มเลย
นี่เพื่อเพื่อนปลาดาวแต่ทำไมมันหางยาวโอ้นี่เต็มเลยเธอกล้าจับปะไม่จับพี่จับไม่ได้ไม่ไม่กล้าจับ ร้านนี้คนคึก คืนมาก ปิ้งปิ้งปิ้ง ของเราข้าวต้มทะเลรวม เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์จากที่นี่นะคะ แล้วก็ไปกันที่วันดีเดย์คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวให้พี่ก้อยขับรถไปเหมือนเดิม แต่ว่ากระเป๋าฝากไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วันดีเดย์อาทิตย์แล้วนะคะ จากที่เมื่อวานคนแสนแปดวันนี้เหลือแปดร้อย
วันนี้วันจันทร์
เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ใครรู้แล้วถ้าอยากมามาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสได้หมดยกเว้นศุกร์เสาร์
สวย เดี๋ยวไปร้านกาแฟตรงสถานีรถไฟตรงเขาเรียกว่าสถานีหัวหินนะคะ ก็ใกล้จะกลับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับโดยรถไฟนะคะเพื่อนก็นั่นแหละเจอกัน เพื่อนคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหัวหินนะคะ ก็เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ เป็นเวลาเกือบเกือบบ่ายสามแล้วนะคะ แต่ว่ารถไฟอาจจะมาประมาณสี่โมงสำหรับทริปนี้เนาะก็สองวันหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะปิดคลิปกันที่สถานีรถไฟนี้นะคะ ก็จะนั่งรถไฟก็ประมาณสามชั่วโมงหน่อยๆมั้ง ก็จะไปถึงกรุงเทพเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ